สวัสดีนะคะพบกับแม่ควานวันนี้นะคะวันนี้โชคดี <coughs> มีคุณน้านะคะพ่อควานของ สังคมเขาเห็นแม่ควานตัดหญ้าเปียกฝนนะคะเขาก็เลยลงมาช่วยเขาขี่รถผ่านเขาก็เลยลงมาช่วยตัดหญ้านะคะวันนี้ มีความสงสารด้วยค่ะวันนี้เห็นแม่ควานคนเดียวนะคะตัดหญ้าเปียกน้ำฝน เขาก็เลยมาช่วยตัด
เบิดได้ป่ะป้า
ฮะ
ตัดเบิดได้ป่ะ
ตัดหมดเลยจ้ะ วันนี้เราโชคดีนะคะ <laughs> น้าวิ่งรถผ่านบอกว่าตัดหญ้าเหรอใช่บอกว่าเดี๋ยวผมจะช่วยตัด ต้องกราบขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะคะที่เมตตาควานหญิงนะคะ น้ำท่วมแล้วนี่ น้ำท่วมแล้ว ดูนะคะฝนตกหนักมากเมื่อคืนตอนนี้น้ำท่วม นะคะแปลงหญ้าแม่มดก็น้ำท่วมขังแล้วค่ะนี่ตรงนี้ เพราะว่าน้ำจะไหลมาจากตรงทางนะคะตรงนี้ทางมันจะ ค่อนข้างจะขรุขระหน่อยนะคะตอนนี้ท่วมแล้ว ถ้าท่วมอีกประมาณสัก 3-4 วันนะคะหญ้าตรงนี้ก็จะตายเพราะว่าหญ้านี้ไม่ชอบน้ำเยอะมาก ตอนนี้ก็ยังฝนตกอยู่เลย บรรยากาศนะคะเช้าวันนี้ รีบตัดหญ้านะคะเดี๋ยวฝนจะตกหนัก แม่ควานจะช่วยโกยขึ้นซาเล้ง เห็นเขา เห็นขี่รถผ่านเห็นทำอยู่คนเดียวงอกๆนะคะท่านก็เลยลงมาช่วย ต้องขอบพระคุณ พ่อควานของ พายสังคมนะคะที่เมตตานี่เราก็จะตัดให้หมดเลยค่ะวันนี้ เดี๋ยวจะเอาเครื่องร่อนหญ้ามาร่อนตามหลัง นี่ตัดหญ้าไปก่อนค่ะ
น้อยมากสักก็ไหวเน่
ฮะ
ไอ้เมียเราเนี่ยครับไป
เรียกแล้ว
เนี่ยเทิน
ฮะ เมียกับแม่ไว้ไปก่อนเออ
เนาะไอ้กระบือดาวน้ำเรือ
จะดาวข้างจะดาว
เดี๋ยวไปกับเจ้าแล้วมีชั่วโมงยืนหมอ โอ้โห ไม่ได้บุญเราจะไปบัตร
ฮะ
นี่
เนี่ยนะชี้รถเพิ่นนะเพิ่นหาไปนะเพิ่นก็ช่วยไป
แล้วก็เที่ยว20 บาทเลย
เออนะเที่ยว
เลยจะมีกันแน่ ไปกินโล ใจรัก
โอ้ย อุบลมาพายุค่อนข้างอุบล
เราแน่
เราก็ได้เต็มซาเล้งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตัดตรงนี้ออกให้หมดเลย โอ้โห ฝน
อารุณที่ตัว
ก็ <laughs> ควานปงพาด
อารุณที่ตัวเนี่ย
ความแล้วนั่น มันล้มแล้วนั่น น้ำทั้งนั้นเลยนี่ ทำยังไงจะตัดค่าได้นี่ฮะ เลยอ่ะเต็ดแหละจังเนาะ ท่านเขาเนี่ยละลักโอ้นี่ จิตบวยทางเนี้ยไก
สู้ฮะพ่อกู
เนี่ยไปตัดหญ้าบะหญ้าหวานจ้า
ไม่ให้แล้วกินแล้วเจ้าหวาน
ไม่ให้กินแล้วหญ้าหวานเพิ่นว่าพงพัด ไปแล้วค่ะแต่ละคนแต่ละเชือกนะคะเช้ามาต้องรีบ ไปหานะคะอาหารให้ช้าง ฝนตกยังไงเราก็ต้องหาให้เขากินนะคะไม่งั้นไม่ได้ค่ะไม่ได้ เขาก็เหมือนคนนะคะเขาก็หิวเหมือนกัน เช้ามานะคะงานแรกเลยคือหาหญ้าไว้ให้พี่มด เสร็จจากพี่มดไปทำอย่างอื่นได้ ถ้าเราจะไปธุระเราก็ต้องวิ่งมาโยนหญ้าก่อนนะคะก่อนที่จะไป วันไหนที่จะมีธุระอย่างนี้เราก็ต้องมาเตรียมหญ้านะคะไว้ตอนเย็น เช้ามาก็มาโยนนะคะแล้วเราก็ไปได้ ขอบคุณคุณน้านะคะพ่อควานสังคมนะคะที่ท่านได้เมตตา เห็นแม่ควานผู้หญิงนั่งยืนตัดหญ้านะคะตากฝนท่านก็เลยลงมาช่วย กราบขอบพระคุณสาธุบุญนะคะ คลิปนี้แม่ควานก็จะขอลงคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะคลิปหน้าพบกันใหม่นะคะเดี๋ยวแม่ควานไปหอบหญ้าขึ้นรถก่อนนะคะสวัสดีค่ะ